เอาคืนไปเลยพี่หมู อย่าทำให้ฟ้าดูเหมือนพี่เลย นี่พี่จะห่อข้าวมากินทุกวันเลยหรือไง หนูละเบื่อจริงๆ พวกไม่มีเงินเนี่ย ไปฟ้า ไปหาร้านดีๆข้างนอกกินกันดีกว่า
ไม่ว่ะฉันจะกินปิ่นโตของพี่หมูเนี่ยแหละ ปะพี่หมูนั่ง
ฟ้า พวกเรากับพี่หมูอ่ะมันต่างกันนะ คนเขารู้กันทั้งโรงงานว่าพี่หมูอ่ะจน ห้องที่เขาเช่าอยู่ ไม่มีแม้กระทั่งตู้กับข้าวด้วยซ้ำเขาไม่เหมือนพวกเราที่มีเงินใช้ มีรถขับ ใช้แต่ของแพงๆ
อืม แต่ฉันโตแล้วนะวา ฉันขอจัดการชีวิตของตัวเองเถอะนะ
ใช่ เราก็อย่าเปรียบเทียบกันเลยนะ ยังไงเราก็เป็นเพื่อนเป็นพี่น้องกัน ไม่จำเป็นต้องอวดกันทุกเรื่องหรอก
ว่าเขาก็ดูรวย ดูมีเงินใช้ ทำไมถึงทำนิสัยแบบนี้ได้นะ
นิสัยแบบไหนอะฟ้า
ก็
อืม อืม ได้ แต่เรื่องอื่นไม่สำคัญหรอก คุณรีบจัดการเรื่องสำคัญของเราก่อนดีกว่า ลูกค้ารายใหญ่ ที่จะมาร่วมโปรเจกต์กับเราสัปดาห์นี้ คุณอย่าลืมเอาของสมนาคุณที่ผมเตรียมไว้ให้ลูกค้ามาส่งด้วยนะ อืม ดีมาก ขอบใจนะ
ฟ้า มีไรเดอร์มาส่งของน่ะ เขาบอกว่าเป็นชื่อฟ้า
อ๋อ ของหนูเองแหละ พอดีหนูอยากกินแซลมอนเลยจัดสักหน่อย
อืม
อะไรล่ะพี่หมู ก็อยากกินนี่
แซลมอนเหรอ แกสั่งมากี่กล่องอะฟ้า
สองกล่องอะ
ถ้าอย่างนั้นฉันขอกล่องหนึ่งได้ไหมอะฉันหาซื้อไม่ได้เลย นะ ฉันขอเธอนะ แฟนฉันเขาอยากกิน ขอสักกล่องเถอะ เดี๋ยววันหลังฉันซื้อมาคืนให้
อ๋อ นิสัยแบบนี้นี่เองที่ฟ้าเล่าให้ฟัง
แต่อาหารทะเลครั้งที่แล้วแกยังไม่ซื้อมาคืนฉันเลยนะ
โอ้ฉันลืมไปสนิทเลย ไว้รวบยอดเลยแล้วกันนะ
เออว่า มีคนมาหาเธอด้วยนะ หน้าไม่คุ้นเลย เหมือนไม่ใช่คนแถวนี้
สงสัยจะเป็นแฟนหนูมาหาแล้วมั้ง เอ๊ะ มีธุระอะไรนะ
ทุกคน ผมมีข่าวดีจะมาบอก
ข่าวดีเหรอคะผู้จัดการ
ใช่ มีลูกค้ารายใหญ่จะมาร่วมโปรเจกต์กับเรา ผมอยากให้ทุกคนตั้งใจทำงานให้สุดฝีมือนะ และผมจะมีรางวัลตอบแทนให้อย่างงามแน่นอน ทุกคนเข้าใจตรงกันนะ
เข้าใจค่ะ
เข้าใจค่ะ
ผมไม่กวนละ ตั้งใจทำงานนะ
งานนี้เงินเข้ากระเป๋าฉันเยอะแน่ เอ๊ะ ฉันจะเอาเงินไปซื้ออะไรดีนะ
ฟ้า เราก็ต้องตั้งใจทำให้มันเต็มที่เหมือนกันนะ
อืม
ลุย
วันนี้ตื่นเต้นเนาะ จะได้ present project แล้ว
ใช่ หนูมือสั่นเลยอะ
ไป
นี่มันชาต้าหงเผา ชาที่แพงที่สุดในโลกเลยนี่ จีฟ้ามันมีได้ยังไงอะ ไม่รู้แหละ ขอชิมหน่อยก็แล้วกัน
ฟ้าตรงนั้นเขา
คุณฟ้า
ค่ะผู้จัดการ
เอกสารที่ผมฝากไว้อยู่ไหนเหรอไปเอามาให้ผมทีสิ
อ๋อ ลูกหมูวางไว้บนโต๊ะฟ้านะคะ
งั้นเดี๋ยวฟ้าไปเอาให้นะคะ
เอ้ย งั้นไม่ต้อง เดี๋ยวผมไปเอาเองก็ได้ ผมจะขึ้นไปข้างบนพอดี
ได้ค่ะ
หอมมาก
คุณวา คุณจะทำอะไรน่ะ คุณแอบกินชาที่ผมซื้อมาให้ลูกค้า แถมยังทำเอกสารสำคัญพังอีก คุณจะรับผิดชอบเรื่องนี้ยังไงคุณวา
เออ ก็ วาไม่รู้นี่คะ วานึกว่าเป็นของฟ้า
จะของใคร คุณก็ไม่ควรไปยุ่งทั้งนั้นแหละ
ใช่ ฉันว่านะว่า เธอเลิกทำนิสัยเป็นโรคชอบขอได้แล้ว ขอนั่นขอนี่ ขอคนอื่นเขาไปทั่ว ถ้าแกยังไม่เกรงใจคนอื่นแบบนี้ ระวังจะไม่มีใครคบนะ
โปรเจกต์นี้เขาเหนื่อยกันมาก แต่คุณกลับทำมันพังไม่เป็นท่า มันน่าไหมล่ะคุณวา คุณรู้ไหมว่าลูกค้าเกือบยกเลิกโปรเจกต์นี้กับเราแล้ว
ทำไมถึงโทษวาคนเดียวล่ะคะ พี่ลูกหมูก็มีส่วนผิดนะ เข้าเอกสารวางไว้ตรงนั้นเอง
ยังจะมาโทษคนอื่นอีก ก่อนที่คุณจะไปโทษคนอื่น คุณคิดว่าตัวเองดีพอแล้วเหรอ เรื่องที่คุณปิดบังไว้ อย่าคิดว่าผมไม่รู้นะ
ผู้จัดการพูดเรื่องอะไรคะเนี่ย
เจ้าหนี้เขามารอเจอคุณทุกวัน คุณจะหนีหน้าเข้าไปถึงไหนล่ะครับ ขอโทษนะครับ มาหาใครเหรอครับ
ผมมาหาคนชื่อวา เขาอยู่ที่นี่ไหม วาลินน่ะ
มีธุระอะไรกับพนักงานผมเหรอครับ
ผมเป็นเจ้าหนี้ วาเขาติดหนี้ผม ทบแล้วทบอีก ทบจนไม่รู้จะทบยังไงแล้วครับ
ติดหนี้เหรอ
ใช่ครับ
ว่าแล้วทำไมถึงชอบขอ ที่แท้ก็ชอบอวดรวย แต่ไม่รวยจริงสินะ
คุณทำให้เพื่อนร่วมงานเดือดร้อน แล้วเกือบทำให้บริษัทเสียลูกค้าไป ยังไงผมก็ต้องลงโทษคุณนะครับ ผมจะหักเงินเดือนคุณครึ่งหนึ่ง จนกว่าจะชดใช้ค่าเสียหายครบทั้งหมด
ครึ่งหนึ่งเลยเหรอคะผู้จัดการ
ใช่ บริษัทเสียหายขนาดนี้ ผมไม่ไล่ออกก็ดีแค่ไหนแล้ว ไป ออกไปกันได้แล้วครับ
ค่ะ
คุณด้วยนะคุณวา
ค่ะ เงินเดือนก็โดนหัก ค่าบัตรก็ค้างมาตั้งหลายเดือน ไหนจะเงินที่ยืมเขามาอีก จะหาที่ไหนไปใช้คืนเขาแล้วเนี่ย แล้วคนในโรงงานก็เกลียดขี้หน้าเราไปหมดแล้วด้วย จะไปขอความช่วยเหลือจากใครได้ พวกแกมาทำไมกัน จะมาซ้ำเติมฉันใช่ไหม เอาเลยสิ ตอนนี้ฉันไม่เหลืออะไรแล้ว
พวกพี่ไม่ได้จะมาซ้ำเติม พี่เข้าใจแกนะวา
อะไรนะ
ก็อย่างที่พี่หมูว่านั่นแหละ พวกฉันน่ะ เข้าใจแก มา เที่ยงแล้วหิวข้าวหรือยังกินข้าวกันดีกว่า อ้าว กินสิว่า
ขอบใจมากนะ ฉันทำไม่ดีไว้ตั้งเยอะ แต่ก็ยังมาใจดีกับฉันอีก
ไม่เป็นไร
มากินเถอะไม่ต้องเครียด เดี๋ยวพวกฉันหาทางช่วย
มา อันนี้ของวา นี่ ยำไข่ดาว
นี่ ผัดผักนี่ก็อร่อยนะ ฉันทำเองกับมือเลย
ไหนขอชิมมั่งผัดผัก
อร่อยไหม
อร่อยจริงๆด้วยอ่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ
กินเยอะๆเลย
นกกระปูดร้องรำทำเพลงอึ่งอ่างบรรเลงกีตาร์ตัวโปรด กิ้งก่าคว้าไมโครโฟนเปล่งเสียงตะโกนกึกก้องทั่วป่าสิงโตพา